หากงปะกะหาวแท้เด้
โอ้ ใหญ่เลย
อีหล่าบ่ย้านบ่ลูก
หยังล่ะ
ปลา
ปลาดุก
บ่ บ่ ปลาสลามบ่
ปลาเปืองปลาปางมั้ง อีหนัว อีหนัว
บ่ย้านเลย ตีนลูกเดียว เห็นบ่ลูก เนี่ย
โอ้ ใหญ่เลย
ปลาคาร์ฟหรือเปล่า
มันคือบ่กินหมูอะ
ได้กินอาหารหลายบ่
ร้านเลย นี่ก็ถ่ายอยู่ตลอดเวลา
เอาอะไร ถ่ายวิดีโอตลอดเลย
ไปเล่นของเล่นกันนะ ถ่ายหาคนไปเล่นกันนะ
โอ้ มีอันยีราฟก็มี หมีแพนด้าคือหน้าดูเธอ หมีแพนด้า
จักไปวางอาหารเบิดก่อน
เอาบ่ฮักบ่
เอาอีเมกไปใส่ละแม่
เขาก็จับสัตว์หนีเบิดตัว ใช่
นี่เสือดาว
เอามึงเสือดาวหาม พูน พูนอยู่พูน มันหลุดกรงมาเฮ็ดจังได๋เหรอ โอ้ มีแต่ตัวหันหลังใส่ไว้ เสือก็หันหลัง เสือดาว อีหนู นี่นี่ อีหนู
ลูกสาวจะหยาน ไปเลย ไปเลย
พี่ออกกันยังผู้ใหญ่
หนึ่ง สอง จวด จวด
เนี่ย มาบากูละ
วายใครเนี่ย
เนี่ยมันอารมณ์ดีโต๊ะมือแปะแปะ ค่อยๆค่อยๆลูก ไปขึ้นไป
ไปขึ้นเพื่อไอ้เมฆนะ ขอรองเท้านะ
เอออย่าหัวลงมามอด มาทาไหม ยังล่ะ
ไอ้แบงโอ้ยเอาคืน
ชิง ชิงซารถบ่
เป็นมดทัวร์เหรอบ่ หัวทัว
ยามหอดเทศกาลนี้ว่าจะเสียวสัตว์
เห็นเคบ่หาม
โอเคนะ
โอ้มันยืนอยู่ได้หำเสือไอ้หมดนั่นนั่นนั่น เห็นหมดนั่นมันนั่น อันนี้นั่น
ภาพจับกรงเสือ
มันหิว เอายังมาปล่อยวะ
ใส่ใส่ละหำจระเข้
นั่นตัวเขีย
ใส่
นั่นหมอมุม
แม่จะไปเห็นขบวนนั้นพะเวอพะเวอยู่พุ่น
นั่นอาปากคอลอยอยู่อะ
พ่น
เออ
ของปลอม
ของแท้
มันก็บอกขยับไปมา
แมนอยู่บ่
จระเข้น้ำจืด
มันแมนอยู่บ่
วายเอาไปเบิ่ง
มันก็มีงัววะ
แมนคือกันติ โอ้คือมันเสียง
ใจหมดเลยนึกว่าจะ
เวลาเราอันนี้ล่ะ
มันเรื่องมันก็เรื่อง
หน้าไหว้เบิ่งเสือ
เสือคือกันเลย เสือตัวมี
วันนี้หำย่างแล้ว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  พี่น้องเสือย่างแล้วพี่น้องเสือย่างแล้วพี่น้อง มันหิวหรือเปล่าวายเสือสมิง
เสือดาวมันเป็นเสือคนนี้เสือดาวเออเสือดาว
โอ้ยจะเป็นโตใหญ่
มันเขาไปไหนเด่น
เห็นขีนบ่เอิญเขาไปได้อยู่
เจ้าบอกขอดอก
เปิดแล้วกรุณาปิดด้วยทุกครั้ง
ไปไปไปไม่
เอามันเปิดอะไรเบิ่ง แต่ว่า
แหมอย่าเข้าไป
ยังนั่นยังนั่นหางหางน่ะ
ยกเว้นเจ้าหน้าที่
มองก็
ไว้พี่พี่หาม มอน
มองนี่มองอีลาพ่อย่าหรือเปล่าก็บ่เห็นเลย
ทาหน้าเนี่ยอย่าฝ่าย่าง นี่กับไปบายนั่นบายนี่
ยังยังยังเพื่อน
โอ้ยง่วงเคยเห็นล่ะ
ว่าเถาเอ้ย
วัวไก่ตี
อุ้ยเสือได้หำนั่น เสือจ่อจ่อหำเสือจ่อจ่อ
เสือเราอยู่นี่แล้วได้กรงเต็ม
ฮัลโหล
โยนไปใส่มัน
อุ้ย
เสือคำราม ยำยำมา
เดี๋ยวมัน
มันเหมือน
เดี๋ยวมามึงไก่
มีเสือตัวคนได้ลูกเป็นไก่ดี อุ้ยนกยูง
จะเดมือไปเด้อ สวัสดีครับ คุณเสือ
เฮ้ย
บางเอามาลุกนอน
เฮ้ยยังนั่นอุ๊ยเต่ายีราฟคอยาว
อู้มันหาวอู้เป็นตางามเออมันหาวเพิ่น
ไปจ้ะไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลายเลย
สวัสดีจ้าคุณเสือ คุณทำอะไรจ้า
นอนนอน
ทำไมคุณนอนถ้าคุณเสือ โอ้ย โอ้ไดโนเสารัส